นายกดีผลงานกับสมอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
บิง
ก็พอๆ
อันเดี๋ยว
ชูน่า
กัน
ป๋าเดี๋ยว
อร่อย
เมื่อรีโมทกดไม่ติดเลย
ป๋าไปกินกุ้งเผาต่อ
บิงชูสวยงามบิงชูน่าอร่อยมาก
อีกถุงอีกถุงอีกเมื่อผม โอ้ยวางวางแมวบ้านผมหน้าตาเป็นเงี้ย
นี่แกงเขียวหวาน
ผมควรทำไงดีครับ
เหยียบข้าวเขา
ว่าไงคิตตี้บอยส่งมีของแกมาครับ
เหยียบข้าวเขาเห็นหยัง
ควรเก็บข้าวของแล้ววิ่งออกจากบ้านให้เร็วที่สุด
นี่บิงชู
เมื่อคุณเรียนจบแบบออนไลน์มาโอ้ยเพื่อนบ้านตรงนี้มันสร้างตรงไหนวะเอ้ยฉันว่ามันสร้างบนภูเขาได้นะเพื่อนโอ้ยสุดยอดไปเลย
ถ้วยแรกเหลือแค่นี้เลยบิงชู นักเก็ต สปาเกตตี้ป้าป้า
นี่คือวิธีเค้นความลับจากเพื่อนของคุณให้มันนั่งดูคลิปผี
ป้าป้ากินสปาเกตตี้
เปิดลำโพงให้สุด
ดอกไม้สวยงาม
เอาหัวมันไปที่ใกล้ด้านจอยผีพูดออกมาเขาจะพูดทุกอย่างที่นายอยาก้
ของเราเป็นชาตัวนี
รู้ เมื่อแม่ตีและด่าคุณเสร็จแล้วเรียกคุณมากินข้าว
ชาชาแบบโบราณนะ
กินทั้งน้ำตา
อันนี้เหลือแค่นี้แล้ว
รักแม่นะครับ แม่ โทษทีแม่มีพ่อแล้วเอออกหักอีกแล้วอ่ะ
นี่บิงชูสวยงามมาก
นี่พวกมึงคิดอะไรกันอยู่วะเนี่ย
บิงชูสวยงาม
อิโนสุเกะเวอร์ชันอนิเมะเวอร์ชัน Netflix ควรแสดง
นี่ที่ต้นบัว
โอ้ชิบหายเอ้ย
ต้นบัวคาเฟ่ ต้นบัวคาเฟ่ที่จังหวัดพะเยา บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม เห็นต้นทุเรียนไหม ต้นทุเรียนต้นนี้นะ สูง ต้นใหญ่แล้วนะ สูงนะ สวยงามด้วย บรรยากาศดีดี ต้นหญ้า ต้นหญ้าตัวนี้นะ สวยมากเลยอะ บรรยากาศดีนะ ต้นหญ้าสวยงาม ชอบต้นหญ้านี้มากเลยอะ เห็นไหม ต้นหญ้านี้สวยสวย มันดูดีมากเลยอะ สวยงาม ชื่อต้นบัวคาเฟ่ บรรยากาศดีนะ สวยงามมากเลย ชอบต้นทุเรียนต้นนี้มากเลยอะ ต้นตา โอ้ย อีกนานเลยจะได้กินแล้วเนี่ย บรรยากาศดีๆ สวยงาม